สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนก่อนเลยครับบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่เมื่อคืนเข้าไปสองตายตัวเดียวนะครับบินแรกเป็นแมนยูนะครับที่เปิดบ้านเสมอสเปอร์สองประตูต่อสองคู่นี้เราไปสูง สามจุดสองห้า นะครับน้ำล้นๆบวกเต็มบินสองกาเซนเทปนะครับที่เปิดบ้านแพ้เฟเนบาเช่นะครับศูนย์ต่อหนึ่งคู่นี้เราไปกาเซนเทปรอง หนึ่งจุดห้า นะครับบวกเต็มและบินที่สามเป็นเบนฟิก้านะครับที่เปิดบ้านชนะลิโออาร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้เราไปลิโออาร์รองสองลูกต้องขออภัยด้วยนะครับสรุปผลงานบอลเต็ง วี ไอ พี สามคู่วันนี้ก็ยังกำไรกันอยู่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับเมื่อคืนใครตามราชันก็รับทรัพย์ไปด้วยกันครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลย และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ แอท อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย อาร์ บี ที หนึ่งสี่แปดแปด หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ และสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิเคราะห์บอลวันนี้หนึ่งคู่นะครับหยิบมาฝากเพื่อนๆพี่ๆหน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับคู่ที่ผมจะหยิบมาในวันนี้จะเป็นศึกอาเซียนคัพนัดแรกนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างเกาหลีใต้นะครับที่จะพบกับทางด้านบาห์เรนซึ่งคู่นี้จะเตะกันที่สนามยาซิมบินฮามัดสเตเดียมนะครับที่ประเทศกาตาร์ในเวลา หกโมงครึ่งครับถึงแม้ว่าเกาหลีใต้จะเป็นหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียและไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นประจำแต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาไม่เคยคว้าแชมป์ทวีปมานานกว่า หกสิบ ปีเข้าไปแล้วนะฮะโดยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับเกาหลีใต้ที่เต็มไปด้วยนักเตะชื่อดังมากมายจะประเดิมสนามนัดแรกด้วยการพบกับตัวแทนตะวันออกกลางอย่างทีมชาติบาห์เรนทีมอันดับที่ แปดสิบหก ของโลกเราไปดูสถิติ Head to Head ของคู่นี้ที่เจอกันนะครับจะเป็นเกาหลีใต้ที่ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอกันสองครั้งนะครับและบาห์เรนเคยชนะได้ครั้งหนึ่งเกมล่าสุดเจอกันต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับคู่นี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งในส่วนของอัตราการทำเงินจะเป็นบาห์เรนนะครับที่ทำเงินได้มากกว่ากินตังเกาหลีใต้ไปได้สามครั้งและห้านัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับออกสูงไปสามครั้งครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดรวมสถิติการของเกาหลีใต้นะครับชนะหกเสมอสองแพ้สองเข้าวินไปสี่จบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดอุ่นเครื่องครับบุกไปชนะอิรักศูนย์ต่อหนึ่งส่วนบาห์เรนนั้นสิบนัดล่าสุดรวมสถิติการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าเข้าวินไปสามจบเกมสูงไปสี่เกมล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับเปิดบ้านแพ้แองโกลานะครับศูนย์ต่อสามฟอร์มการยิงประตูสิบนัดล่าสุดเกาหลีใต้ยิงยี่สิบสองเสียสี่ผลต่างบวกสิบแปดเฉลี่ยได้ สองจุดสอง ลูกต่อเกม ส่วนบาห์เรนยิง สิบสอง เสีย สิบห้า ผลต่างลบสามเชียร์หญิงได้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม ในส่วนของความพร้อมนะครับทีมชาติเกาหลีใต้ชุดนี้ได้ผู้เล่นตัวหลักติดทีมมาครบครัน ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ค้าแข้งอยู่ในยุโรปทั้งนั้นนำทีมมาโดยกัปตันทีมอย่างซอนฮงมิน วังฮีชาน และนักเตะเกาหลีใต้ยอดเยี่ยมประจำปีที่ผ่านมาอย่างคิมมินแจ โดยเกมนี้นะครับคิมมินแจจะประจำการในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับซอนฮุงยอนกัปตันทีมของฮุนซานฮุนได ส่วนในแนวรุกจัดเต็มด้วยซอนฮงมิน วังฮีชาน อีคังอิน และโอคยอนกยูนะครับศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีจากเซลติก ส่วนทางด้านทีมชาติบาห์เรนก็ได้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดมาเช่นกันนะครับ โดยผู้เล่นเกือบทุกคนล้วนเล่นแต่ในลีกตัวเอง ซึ่งมีเพียงแค่อาลีมาดาน โมเสส อาเทเด และศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมชาติอย่างอับดุลลายูซับเฮลานเท่านั้นนะครับที่ค้าแข้งอยู่ต่างถิ่นต่างแดน โดยเกมนี้อับดุลลายูซับเฮลานนะครับจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแดนหน้าร่วมกับมาดีอันฮุไมดาน และเอบราฮิมันคาทาน โดยมีตัวที่เด็ดอย่างคามินอันอัสวะและยาซิมอันชาอีกนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนแนวรุกจากแดนกลางสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เกาหลีใต้นะครับต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ราคา สอง สอง ลูก อัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเกาหลีใต้ชนะจ่าย ศูนย์จุดแปดหนึ่ง และบาห์เรนตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดศูนย์สอง ส่วนสูงต่ำโอเวอร์ด้วยนั้นราคาบนอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ราคา สอง อยู่ที่ สาม ลูกครับ ส่วนนั้นราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เกาหลีใต้ชนะจ่าย หนึ่งจุดหนึ่งแปด บาห์เรนชนะจ่าย แปดจุดเจ็ดแปด และถ้าเสมอกันจ่าย ห้าจุดเก้าสี่ ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคา สอง ลูกนะครับเกาหลีใต้ถ้าเปิดบ้านต่อ สอง ลูกเจอครั้งเดียวผ่านไม่ได้นะครับส่วนบาห์เรนยังไม่เคยบุกไปรองราคานี้ครับสูงในได้ สองจุดเจ็ดห้า นะครับเกาหลีใต้เปิดบ้านเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดออกสูง สอง ครั้ง ส่วนบาห์เรนนะครับสูง สองจุดเจ็ดห้า บุกไปเจอราคานี้ห้านัดล่าสุดก็ออกสูง สอง ครั้งเช่นกันครับงานนี้ไม่แคล้วเสร็จเกาหลีใต้ฟันนิ่มตามทรงครับเพราะพวกเขาโหดกว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแถมขุมกำลังก็เรียกได้ว่าจัดเต็มเบอร์ต้นๆของลีกยุโรปทั้งนั้นเลยนะฮะจึงไม่แปลกเลยนะครับที่ผลงานตลอด หก นัดท้ายธุรการจะคว้าชัยรวดและซัดไม่เลี้ยงกว่า ยี่สิบ ประตู เรียกได้ว่าช่วงนี้กำลังตึงจะจัดเลยครับยิ่งเป็นแมตช์ประเดิมหัวทัวร์นาเมนต์นะครับยิ่งต้องเก็บ สาม คะแนนให้ได้โดยไวครับสอดคล้องกับบาห์เรนนะครับที่เพิ่งเสียขวัญหลังแพ้รวดสองนัดท้ายทุกเวทีโดนทะลวงแนวรับยับเยินไป สี่ ลูกแถมยิงใครไม่ได้เลยนะครับนอกจากนี้สไตล์การเล่นกับศักยภาพของขุมกำลังก็ยังห่างชั้นกันอยู่เยอะครับเมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆยังไงก็ต้องต่อสถานเดียวครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนคู่นี้นะครับขอต่อเกาหลีใต้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับฟันธงเกาหลีใต้ชนะบาห์เรน สาม ประตูต่อศูนย์จัดไปครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ